สวัสดีค่ะหมอทิพย์ปราณิชานะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการให้พลังงานตัวเลขนะคะเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะเพื่อนๆงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2566 นะคะก็ณเวลานี้ก็ประมาณ 4 ทุ่มนะคะที่แม่หมออัดคลิปนี้เนาะต้องบอกว่าสำหรับ ในช่องทาง YouTube หรือว่า Instagram ช่องทาง Facebook หรือว่า Reel นะคะก็สามารถเผยแพร่ไปได้แต่ว่าในช่องทาง TikTok อาจจะถูกละเมิดก็ได้นะคะ งวดประจำวันที่ 16 เนี่ย เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะเพื่อนๆเนาะก็พลังงานเลข 3 ตัวเนี่ยนะคะเดี๋ยวแม่หมอจะขึ้นด้านบนให้เนาะก็ฟังกันไปก่อนนะคะเพื่อนๆเนาะ เลขเด่นที่สุดงวดนี้แม่หมอชอบ 4 2 9 แต่งวดที่แล้วเสียดายมากๆเพราะหาได้ล่าง 99 แต่ว่าด้วยความที่เรารู้สึกปกติจะต้องบอกว่า 9 กับ 6 ตัวเดียวกันนะ แล้วก็เหมือน มันรู้สึกมันชอบแค่ 99 เพื่อนๆแล้วก็ผิดพลาดนะคะงวดที่แล้วเนี่ย แต่ก็ยังเข้าในจุดที่ว่ามันเป็นข้างล่างแหละ 99 เนี่ยแต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดกลับ หัวนะคะเลข 9 ก็คือเลข6นั่นแหละเนาะแต่งวดนี้ 4 4 2 9 ก็ต้องเป็น 426 ด้วยนะคะกันพลาดนะคะเพื่อนๆเนาะ429 426 นะคะ แล้วก็อีกชุดหนึ่งเนี่ยแม่หมอชอบเป็นชุดของ 7 5 6 นะคะหรือ 7 5 2 เพื่อนๆสังเกตว่า 7 กับ 5 มานะคะ 7 กับ 5 มานะคะแล้วก็ ถ้าเบิ้ลเลขเบิ้ล ก็จะเป็นชุด เบิ้ลของ 5 เขาเรียกอะไร 577 เพื่อนๆ577 นะคะถ้าเป็นชุดเบิ้ลนะก็จะเป็น เบิ้ลในชุดที่ว่ายังมีพลังงานของ 57 หรือว่า 77 อยู่นะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็ถ้าเป็น 2 ตัวงวดนี้นะ แม่หมอจะจับคู่ให้นะคะ คู่แรกนะคะก็จะเป็น เลข 0 เนี่ย สถานการณ์มันเหมือนเรามองข้ามไม่ได้นะเพื่อนๆคิดว่าไม่น่ามานะคะแต่ก็สถานการณ์ในการเสี่ยงโชคเนี่ยมันพลิกผันได้ตลอดต้องบอกว่าการเสี่ยงโชคเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะคะเครื่องมือนะก็เกิดจากที่มนุษย์เป็นผู้สร้างนะคะดังนั้นก็ เราต้องบวกกับ พลังงานของ วันเดือนปี นะคะที่มันจะออกด้วยนะคะแล้วก็ ถ้าไม่มีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็อาจจะสามารถออก ลงมาตามเลขพลังงานนะคะเนาะเพราะเนื่องจากแม่หมอจะศึกษาเกี่ยวกับศาสตร์พลังงานทีนี้ศาสตร์พลังงานเนี่ยมันก็จะครอบคลุมไปในทุกระบบแหละไม่ว่าจะเป็นการเสี่ยงโชคนะคะหรือการใช้ศาสตร์พยากรณ์ในการดูดวงนะคะแม่หมอก็จะใช้ ศาสตร์พลังงานทั้งสิ้นนะคะทีนี้ ถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงมันมีการเปลี่ยนแปลงโดยฝีมือมนุษย์นะเราพูดไปแบบนี้นะคะเพื่อนเนาะโดยฝีมือมนุษย์เนี่ยมันก็อาจจะออกเลขในสถานการณ์เหตุการณ์ปัจจุบันก็ได้นะคะสมมติเดือนตุลาเนี่ยมันมีเหตุการณ์ปัจจุบัน เนาะที่สำคัญอะไรบ้างที่มันสามารถที่จะมาใช้ในการเป็นพลังงาน เสี่ยงโชคได้นะคะเพื่อนเนาะ ถ้าเลข2ตัวนะก็ยังเน้นไปที่ชุด26และ29นะเพราะแม่หมอชอบชุด3ตัวคือ429 426นะคะเพื่อนๆและก็ยังเน้นชุด57นะคะ77และ79เพื่อนๆนะ57 77และ79นะคะทีนี้ถ้าใครชอบพลังงานเลข2หรือ2นำคิดว่า2นำเนี่ย ก็มันจะสามารถมาได้อีกก็คือ21เพื่อนๆ21 12ไม่มาแล้วนะคะเพราะว่ามันมาไปแล้วถ้ามาอีกทีมันจะเป็น21แล้วก็24นะคะ24 94ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วถ้าใครยังชอบเลข6เนี่ยมันจะเป็น65 67นะคะ65 67 69 79ประมาณนี้นะคะ65 67 69 79แต่ว่าต้องบอกว่าจริงๆแล้วแม่หมอจะชอบมากที่สุดงวดนี้งวดประจำวันที่16ตุลา66คือชอบเลขเบนนะคะคือ577เนาะแล้วก็429 426นะคะที่ชอบเด่นๆและพลังงาน2ตัวก็จะชอบชุด26 29นะแต่ทีนี้ถ้าเบิ้ลจะชอบอยู่ชุด77นะคะ77นะคะเพื่อนๆเนาะก็ โปรดใช้วิจารณญาณนะคะเพื่อนๆเนาะเลขเบิ้ลงวดนี้แม่หมอจะเล็งไว้ที่3ตัวด้วยกันนะก็จะมี77 55 11นะคะที่คิดว่าถ้ามาได้นะคะแต่ว่าถ้า0เนี่ยจะชอบอยู่แค่2ชุดนะเพื่อนๆ04 06นะคะเนาะ04 06 21 26 29 42 49 65 67 75 79นะคะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวแม่หมอจะขึ้นไว้ด้านบนนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ เข้ามารับชมรับฟังคลิปของแม่หมอในการให้พลังงานตัวเลขนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณนะ ฟังเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะเพื่อนๆเนาะก็ถ้าใครนะคะที่มีบุญสัมพันธ์กันเนาะคุณก็อาจจะมีโชคกับช่องแม่หมอไปเรื่อยๆนะคะวันนี้ก็เนาะก่อนนอนคืนนี้นะคะ 4 ทุ่มกว่านะแม่หมอก็ นั่งอยู่หน้า นาฬิกานะคะเพื่อนๆเนาะ ทำงานเสร็จอาบน้ำเสร็จปิดร้านประมาณ 3 ทุ่ม นะตอนนี้ก็มานั่งอัดคลิปให้เพื่อนๆนะคะวันนี้ก็เป็นคลิปพลังงานตัวเลขเท่านั้นนะคะเนาะก็บ๊ายบายนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะนอนหลับฝันดีกันทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ